สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย ใครรู้มั่งยกมือขึ้น มาตาม GPS ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาแบบโอ้ โล่งมากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรนะ เราผ่านการคัดกรองจุดด้านหน้ามาแล้ว ลานจอดรถมีรถ2คันค่ะ ให้มาสักการะบูชา พญาเต่างอยค่ะ ดูนี่นะคะ ดูนี่ค่ะ วันนี้เช้านี้ เรามาเที่ยว พญาเต่างอย เรามาหา ข้าวกินในตลาดเต่างอย เราก็ ให้น้องสิริพามา น้องไม่พาหลงเลยค่ะ น้องก็พามาตรงนี้ นี่ค่ะ ครั้งแรกนะคะ เพิ่งเคยมาครั้งแรก เดี๋ยวพาดูรอบๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยมากันมั่งไหมคะ โอ้ย พญาเต่างอยมีลูกเต่าเยอะแยะเลยค่ะ แต่เรามาช่วงนี้ร้านปิดหรือว่าเช้ายังเช้าอยู่ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เพิ่งเคยมาค่ะ นี่ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามอลังการ มาขอพรพญาเต่างอยค่ะ ช่วงนี้ก็ เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้ เราก็จะแวะสักการะบูชานะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองเนาะ นี่ค่ะ ก็กำลัง เก็บ พวงมาลัย นี่ค่ะดูใกล้ๆน้ำปริ่มดอกบัว สวยจริงๆค่ะ มีพญานาคด้วย เราเคยดู แต่ในคลิปในหนังนะคะ พญาเต่างอย พอมากกอกอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ เช้าออกเที่ยวถ่ายคลิป เดี๋ยวพอเย็นๆเราก็ กลับไปพักที่สวนยางกกอกค่ะ ก็คือเหมือนการขับรถที่ไม่ไกลมากค่ะ ไปแต่ละที่นี่คือ ไปเช้าเย็นกลับได้สบายเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เต่า เดี๋ยวพาเดินรอบๆก่อนนะคะ เรามาไม่ถูกเทศกาลเขาอะเลยไม่มีคนเดินโล่งๆเลยค่ะ สบายๆเพราะว่า เดี๋ยวให้ดูร้านค้านะคะร้านค้านี่ค่อนข้างแสดงว่าเรามาเช้าไปใช่ไหมคะ เพราะอยู่ไม่ไกลจากกกอกเราตื่นเช้าค่ะเราตื่นเต้นกับที่อยู่ใหม่เมืองใหม่ เราก็จะ ดื่มกาแฟเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จเราก็จะ ออกท่องเที่ยวค่ะ หาคลิปสวยๆมาฝากแฟนคลับนะคะใครอยากมาเที่ยวเต่างอยมาได้นะคะช่วงนี้น่าจะเปิดค่ะคือตอนนี้เรามาเช้า เช้าค่ะก็เลยว่าร้านค้ายังไม่เปิดนะคะแต่คิดว่าเดี๋ยวสายๆสักหน่อยก็คงเปิดค่ะ ที่จอดรถเยอะแยะเลยนี่ค่ะจอดแล้วก็เดินเข้ามา เต่างอย คำบูชาธูปพญาเต่างอย จุดธูป3ดอกท่องนะโม3จบ ตอนนี้ใช่ค่ะคนเริ่มมาแล้วเห็นแล้วมาอีก2คันตรงโน้นแล้วเรามาเช้าค่ะตกใจเหมือนกันว่าทำไมเงียบตอนแรกอ๋อ ร้านก็เริ่มทยอยเปิดนะคะโอ้ยกว้างใหญ่มากเลยค่ะ เดินเที่ยวรอบๆก่อนนะคนไม่เยอะก็มาเช้าๆก็ดีเหมือนกันคนไม่เยอะไม่ต้องไปเดินเบียดกันเนาะ อากาศดีอากาศนี่ขนาดมีแดดแล้วก็ยังโอเคนะคะ สำหรับการท่องเที่ยวเปิดเมืองต้อนรับการเปิดเมืองเปิดประเทศ มาเที่ยวเลยค่ะเพื่อนๆพอเที่ยวเต่างอยเสร็จก็ไปกกอกต่อนะคะ สวนยางน่าอยู่มากเลยค่ะอันนี้อุ้ยอันนี้น้ำแห้งเหรอคะ แต่ลมเย็นฉิวดูจากใบไม้นะคะลมชิวเลยค่ะ ธรรมชาติจริงๆอันนี้เมื่อกี้สะพานที่ข้ามมาอ๋อน้ำมันลดค่ะสงสัยอีกหน่อยน้ำลดน่าจะเดินได้เนาะ เต่างอย เคยได้ยินแต่ชื่อแล้วก็ดูรูปมาเป็น10-20 ปีแล้วค่ะเต่างอยเนี่ย ตอนนี้ได้มาเห็นของจริงแล้วค่ะของจริงเต่างอยนี่ค่ะรอบๆเนาะ พอดีตัวคนเดียวนะคะก็เลยไปไหนมาไหนคนเดียวมีน้องสิริพาไป ชินกับการเดินทางคนเดียวอยู่ค่ะ ค่อยมาหาเพื่อนเอาข้างหน้าเนาะนี่ค่ะนักท่องเที่ยวก็คงเริ่มมาเที่ยวเหมือนเราค่ะแต่เขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ ไม่เหมือนเรา ไปคนเดียว เพราะว่า บางคนเขาก็มีภารกิจติดธุระเนาะถ้าจะรอพร้อมๆกันเราคงไม่ได้มานะคะ อย่างเนี้ยเราตื่นเช้ามากินกาแฟเสร็จอาบน้ำอาบท่า ล้อหมุนค่ะกดเลยเต่างอย กะจะมาหาอาหารอร่อยอร่อยกินที่เต่างอยค่ะ ก็แวะเที่ยวถ่าย คลิปสวยๆไปด้วยเนาะ รบกวน ฝากกดติดตามช่อง YouTube เจ๊เพชรมาไกลด้วยนะคะแฟนคลับเข้ามาดูแล้ว ช่วยเมตตา กดติดตามกด Subscribe ให้เจ๊เพชรด้วยนะคะเจ๊เพชรจะได้มีโอกาสเปิดช่องไลฟ์สดให้ดูค่ะ จะพาเที่ยวให้ทั่วไทยเลยนะคะตอนนี้ จะพาเที่ยวแถวสกลนครกกอกมุกดาหารแถบ รอยติดต่อแถวนี้ค่ะเพราะว่าเยอะมาก ทั้งเดือนคงเที่ยวไม่หมดค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าช่องสามารถเปิดไลฟ์สดได้ก็จะพาเที่ยวให้ทั่วไทยนะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ยันไปถึงปอยเปตเลยค่ะ ก็คงจะด่านเปิดพอดีเนาะปีหน้าเนาะ คลิปนี้ ขอลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปเต่าพญาเต่างอยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ